แม่นครับผม
ผมก็ดีใจนำอยู่สร้างขึ้นมาได้แบบงามแบบงาม
นี่ครับแกนสปูจะ
ครับผม
ใหญ่นิดหน่อย
ใหญ่ครับผมต่างกันนะครับเด้อ
ใหญ่นิดหน่อยครับผม
นี่ตัวนี้แห้งใหญ่ครับผมนี่
นี่ครับ
ตัวเล็กใจใหญ่นี่แห้งใหญ่ครับ
นี่ใหญ่ไปเลยนะครับเนาะ
ครับผมการทนกับทนก็กันนะครับเด้อ
แม่นครับผมพาเบรกสองพร้อมครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้พาเบรกสองนะครับ
แม่นครับพาเบรกสอง
ตัวนี้
พาเบรกอันเดียวครับผม
ครับ
กูบานี่เบรกอันเดียว
บาดนี้ผมจะเอามันไปสับปลาช่อนครับผมนี่
เออเปลี่ยนงานแทน
เพราะปลาช่อนนี่กำลังมันจะบ่มากซ้ำ
ประมาณ
ครับบ่มากซ้ำพวกชะโด
ชะโดแม่นครับ
ปลาใต้ดินพวกนี้นะครับ
แม่นครับผม
ช่อนนี่แม่ใหญ่ปานใดมันก็กำลังมันก็บ่ถึงนั่นนะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
ผมก็เลยจะเอาไปเล่นชะโดอันช่อนแทน
ช่อนแทนช่อนแทน
คูบ้า MX นะครับเด้อคูบ้า
แม่นครับยังเอาอยู่ยังเอาอยู่ชะโดก็ยังอัดได้อยู่ครับ แต่ว่า
แม่นแม่นแม่น
บ่อยากเอาไปอัดนะครับ
ครับผม
อ่า
แล้วก็ขอแนะนำไปนำ
แม่นครับผม
ซาวตกปลาเฮานี่ละซาวตีเบ็ดเฮานี่ละ
อ่า
แต่ว่าเฮาบ่แม่นเอาตีเด้อห้ามไปเลยครับ ตีแล้วเฮาก็ตรวจเบิ่งนำ
ตรวจเบิ่งครับ
ตรวจเบิ่งนำว่ามันปะมันแน่นอนบ่ที่เฮาสิไปล่ำอยู่เดียวนี่มันเป็นปลาซิวอ้าวอยู่บ่นะครับ เออคือว่าบักแข่น้อยพุ่นบ่จัก
แม่น
นางเงือกพุ่นแล้ว
แม่นครับผม
เฮาต้องตรวจเบิ่งนำอันนี้มันเอียงอะเนาะเฮาก็ถ่ายที่ไป
แม่นครับ
ผมรอตัวนี้ครับแต่ว่าตัวนี้เบิด
คือจังยางตัวนี้
ผมเข้าไปแล้วทีนึงสองเทื่ออยู่ผมเบิดผมก็เลยเอาตัวนี้ติดมือมานำ
เออเอาตัวนี้มาแทนเนาะครับเนาะ
ติดมืมานำ
แม่นครับ
เพราะว่าผมมักว่าแต่กำเนิดของว่านอนบ่ได้ครับนี่
แม่นครับผม
กำเนิดว่านอน
สุดยอดครับสุดยอด ตอนนี้อัปเดตใหม่นะครับเนาะตัวนี้
สรุปแล้วมื้อนี้ก็ขอฝากนะครับเด้อ
ครับผม
ฝากรอกสองตัวสามตัวหมดเลยครับหลายอยู่ครับผมนี่มีแต่ตัวงามนะครับเด้อ
แม่นครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับผมขอฝากน้ำเล็กค่ายพยัคฆ์ครับผมนี่
โอ้
จัดหนักจัดเต็มครับผมนี่
ครับผม
สับมาแล้วนี่สะโดพวกสะโดก็สับมาแล้ว
แม่นครับแม่น
ครับผมปลาช่อนก็สับมาแล้ว
โอเคนะครับเราสุดยอดครับ
ครับผม
ผ่านครับ
มื้อนี้คงต้องล่ำลากันเพียงเท่านี้นะครับเนาะ
ครับผม
ว่ากันไปตามเฮาโลดสุดแล้วแต่ท่านนะครับเด้อ
แม่นครับ
เรื่องกฎเรื่องหยังไงผมนี่แล้วแต่ท่านดอก
ครับผม
แล้วแต่ทุกคนในโลกใบนี้แหละครับผมคำว่าท่านก็คือว่าบ่แม่นแต่เจ้าของผู้นี้เด้อครับเจ้าของ
แม่นแม่นแม่นครับ
ฮะแนวนี้ครับคำว่าท่านก็คือเบิร์ดทุกคน
ครับผม
ป้าบ่ได้คือนี่แหละครับผม FC เฮานี่นะ
แม่นครับผมแม่นครับขาดบ่ได้
อันนี้ ความหัวใจนะครับ
แม่นครับผม
ซ้ำวาย FC นี่พี่ละครับ
พี่แล้ว
ผ้าไปซ้ำนี่ FC
เว้ย
FC นี่พาลุยอย่างเดียวเด้
ปลาลุแมนครับผม
จับไปเบิ่งแน่นี่
อ่า
ก็มาสั่งปลาผมนะครับ
แม่นครับมี FC มาทางกาคือกันครับผม
มื้อนี้ก็คงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะ
เป็นน้ำบ้าน ครับผม
ครับผม
ครับโซ่หลอกงามๆนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม